สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาแยกกุ้ง ก้ามแดงที่เป็นแม่พันธุ์ที่เริ่มทยอยไข่แล้วนะครับ ตัวนี้แยกรอบสองแล้ว เราดูนะครับผม ตัวนี้น่าก็จะไข่แล้วนะครับ ไข่แล้วนะครับตัวนี้ ตัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ ผมจะได้ แม่พันธุ์ที่ไข่แล้ว จำนวนกี่ตัวนะครับผม เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้คัดแม่พันธุ์ที่ไข่ออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เราได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เหลือเยอะนะครับ ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่ ไข่แล้วนะครับ ไข่เต็มท้องเลย เดี๋ยวเราจะนับดูนะครับว่าได้ทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ตัวนะครับผม เป็นแม่พันธุ์ที่ไข่ ทั้งหมด15ตัวนะครับในรอบนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวพา เดินชมพวกที่อยู่ในบ่อนะครับยังเหลือนะ ตอนนี้ฝนกำลังจะตกนะครับ เปลี่ยนน้ำตอนฝนจะตกลมแรงมาก นี่คิดว่าเป็นตัวผู้ที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ากี่นิ้ว ในบ่อนะครับ ตอนนี้ก็ล้างบ่อ ก็จะออกหมดแล้วนะครับ น้ำ ในบ่อก็จะมีปลาหางนกยุง มากินลูกยุงนะครับนี่ก็จะเป็นพ่อแม่พันธุ์ชุดที่ ยังเหลืออยู่นะครับ ตัวผู้ตัวเมีย ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ